มาเตรียมงานนี้ได้กี่วันแล้วครับ
ตั้งแต่ วันที่4ครับ บวงสรวงวันที่8
สูง
เมื่อวานใช่ไหมครับที่ว่าก่อนจะถล่มก็คือเหมือนได้ยินเสียงเหมือนเหล็กกำลัง บีบอัดออกครับ ก็แล้วก็ สักพักประมาณ 9:42 หรือ 43นี่แหละครับผมหันหลังไปคือพระธาตุถล่มลงแล้วผมเลยได้โทรแจ้งหัวหน้างานของผมก็คือ ตอนแรกว่าจะโทรขอหยุดงานกันนะเพราะเมื่อวานมันเป็นวันอาทิตย์
อืม
แล้วสักพัก ไม่ได้โทรแจ้ง ขอหยุดแล้วแหละ โทรบอกว่า มีงานเพิ่มแล้ว <laughs> พระธาตุถล่มก็เลย รีบวิ่งเข้าไปดูก็เลยได้อัดบันทึกวิดีโอกันไว้ครับเมื่อวาน
โอ้ขนาด
ใช่เวลานั้น ทุกคนอยู่ที่นี่หมดเลยครับ
อืม ถือว่าโชคดีนะ
ใช่ครับโชคดีมาก
พระธาตุนี้ก็มีความผูกพันกับชาวบ้านธาตุนะครับหมู่ 9 หมู่ 13 หมู่ 14 แล้วก็ชาวบ้าน ใกล้เรือนเคียงบ้านกุศกอยบ้านโพน บ้านบะว่านะครับที่อยู่รอบ บริเวณเรา แล้วก็ชาวชุมชน ชาวตำบลโนนตาลนะครับทุก หมู่บ้าน นะครับในตำบลนี้ที่องค์พระธาตุล้มนี่ มันก็มีรอยร้าวนะครับมันมีรอยร้าวมานานแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณปี 61 62 จะเกิดรอยร้าวรอยแตกนะครับเล็กๆขึ้นมาก่อนนะครับแรก นะครับมันจะมีรอยแตกเล็กๆขึ้นมา แล้วก็การเวลาจากนั้นมามันก็เริ่มขยายวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงปี 68 ก็ได้ปี 68 วันที่ 12 นะครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 9:41 น.องค์พระธาตุก็ได้ล้มลง นะครับ วันที่ 12 ซึ่งเป็นวันที่พระธาตุล้ม ทางด้านคนงานเขาก็ได้ ขอกับหัวหน้าว่า วันนี้ขอหยุดทำงาน1วันนะเขาว่า เขาไม่ทำงานกัน ขอหยุดทำงาน1วัน วันนั้นก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับวันที่ 12 แล้วก็ขอหยุดทำงาน แล้วก็เวลาหัวหน้าก็อนุญาตให้นะครับ ช่วงเวลาประมาณ 19:41 น.ประมาณนี้นะ ทางด้าน คนงานก็ได้โทรไปบอกผมว่าองค์พระธาตุล้มนะเขาบอก ผมก็ได้ถามว่าแล้วมีใครเป็นอะไรไหม พวกที่ทำงานอยู่ ไม่มีครับเพราะพวกวันนี้พวกผมหยุดกัน
ถือว่าเป็นโชคดีกันเนาะ
ถือว่าเป็นโชคดี
โชคดีโชคดี
มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเป็นการพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่วันนี้เป็นวันที่2ที่เรามีการนัดหมายกับชาวชุมชนแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
เพราะว่าในกรณีเร่งด่วนที่เราต้องรีบดำเนินการขณะนี้ก็คือเรายังหาของสำคัญที่อาจจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่พังทลายลงมานะครับเพราะเมื่อวานมีการสำรวจพื้นที่
ครับ
มียอดฉัตรที่เหลืออยู่ที่หล่นลงมานะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปหนึ่งองค์
ครับ
ก็เมื่อวานมีการพูดคุยแล้วก็มีการประชุมชาวบ้านกันว่าเราจะมีการตั้งกรรมการคณะ หนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะสแกนพื้นที่เก็บของสำคัญที่ยังเหลืออยู่ในพื้นที่เป็นกรณีเร่งด่วนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีการลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลา
ครับ อืม
10 โมงเวลานัดหมายนะครับ
ส่วนที่งบประมาณ
ในส่วนของงบประมาณเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันมีงานที่เราต้องทำตามสัญญาเนี่ยก็คืองานเสริมความมั่นคงให้กับตัวอาคารแต่เนื่องจากตัวโบราณสถานเนี่ยเขาพังลงมาก่อนนะครับแต่วัตถุประสงค์ในการที่ทำเนี่ยก็คือเสริมความมั่นคงเป็นหลักแล้วก็ล้างทำความสะอาดทาสีเหมือนกับพระธาตุท่าอุเทนนะครับแต่ในส่วนของความมั่นคงเนี่ยเรายังไม่ได้ดำเนินการก็เกิดเหตุขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นในส่วนงบประมาณนี้อาจจะต้องมีการปรับสัญญาปรับเนื้องานนะครับก็คงไม่ได้คืนแต่อาจจะต้องมีการปรับเนื้องานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวคงต้องหารือในเรื่องของนโยบายกับทางผู้ใหญ่กับทางท่านได้ผู้อีกทีหนึ่งว่าเราจะปรับแผนยังไงแต่เท่าที่คุยเนี่ยก็คือแนวทางในการพัฒนาต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการบูรณะคืนรูปขึ้นมาในภาพรวมนะครับก็คืออาจจะเต็มองค์เหมือนเดิมได้เพราะว่าหนึ่งเรามีรูปแบบที่ชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขนาดรูปร่างหน้าตาต่างๆแบบเรามีพร้อมหมดแล้วนะครับอาจจะต้องทำประมาณราคาใหม่นะครับงบประมาณเบื้องต้นที่ได้รับมาคราวนี้อาจจะเป็นงบที่ไม่เพียงพอส่วนงบประมาณที่เพิ่มเติมนี่อาจจะต้องเป็นเรื่องของทางกระทรวงหรือทางกรมก็ต้องไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้ผมได้นำเรียนทางกรม ศิลปากรโดยท่านอธิบดีเนี่ยรับทราบเบื้องต้นไปแล้วนะครับ